ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอาของดีงัวงามนะครับพี่น้องครับ จากคอกของคุณต้าฟาร์มนะครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นมีแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้อง นี่เป็นงัวตัวใหญ่ๆ เลยเด้อครับพี่น้องครับ ใหญ่ๆ ลำๆ นะครับเนาะ นี่แหละครับ อีกคู่หนึ่งก็ได้เป็นแม่ลูกนะครับ แล้วก็พร้อมกับงัวสาวนะครับพี่น้องครับ งัวสาวตัวหนึ่งอยู่ข้างกำแพงพุ้นนะครับ แล้วก็มีแม่ลูกอีกคู่หนึ่งอยู่ในคอกนะครับ เดี๋ยวจั่งสิเอาออกมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันเสาร์ที่ 22 นะครับพี่น้องครับ เดือนมีนาปี 68 นะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ผมครับ ผมสวัสดีครับ ผมคุณต้าฟาร์มนะครับ พี่บุญชูครับ
ครับ
อยู่อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามนะครับ อำเภอเมืองนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ช่องทางติดต่อ 085 008 7566 อีกเบอร์หนึ่ง 095 180 9560 ครับ คุณต้าฟาร์มครับ
นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งตัวแรกกันเลยครับ เดี๋ยวลูกมันจะพุ่นนะครับเด้อ
ครับ เดี๋ยวไปไล่ลูก
ไล่ลูกมาให้จักคราวก่อนนะครับพี่น้องครับ เอาเฮาเบิ่งแม่ถ่าก่อน แม่นี่บักหนาบักใหญ่เด้อนะครับ เป็นงัวหัวโล้นหนาลึกอย่างคักเลยล่ะครับพี่น้องครับ ตัวจริงนะครับเนาะ มาเบิ่งว่าลูกจะเป็นตัวลูกพ่อใดเนาะ เพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดเด้อครับพี่น้องครับ ของดีที่เด็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ทางคุณตาเพิ่นไล่มานะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ งัวใหญ่ มานี่บ่ผิดหวังครับพี่น้อง นี่เด้อ มา มาลูกมาเร็ว นี่ เอา งัวน้อย ลูกมันตัวไหนครับ
ลูกตัวผู้นี่ครับ
เป็นโอ้ ลูกตัวผู้ตัวทั้งหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกตัวที่สอง ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เป็นลูกที่สองของแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวผู้ ลูกจักเดือนแล้ว ลูกพ่อใดครับ
ลูกได้เดือนกว่าๆ ครับ
ลูกได้เดือนกว่าๆ
ลูกนะครับ จัมโบ้ครับ ลูกของจัมโบ้
ลูกของจัมโบ้ได้เดือนกว่าๆ เบิ่งแม่ไปนำเด้อครับ เดือนกว่าๆ หนึ่งนี่พี่น้องครับ ลูกของจัมโบ้ เดี๋ยวนะผมลัดหน้ามันก่อน เออ นี่นะครับ ลูกของจัมโบ้ เห็นละ มาลูกมาเร็ว ไปเป็นไรมา ลูกจัมโบ้ อันนี้บ่เป็นลูกมันนะครับพี่น้อง
อันนี้ลูก
นี่ อีกตัวหนึ่ง นี่ ลูกจัมโบ้ เออ
นี่ครับ
เดินนี่ครับ แล้วอีก แล้วมาข้างแม่นี่ เออ นี่ เอา คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เปิดไว้ 89,000 ครับ
89,000
ต่อรองได้
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 150 บวกครับ
แม่สูง 150 กว่า 89,000 นะครับพี่น้อง ครับ เออ นี่ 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 อ่ะ นี่ 89,000 นะครับ แม่ 150 กว่า เป็นลูกที่สอง แม่กะท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ แม่เป็นสัดแล้ว
แม่เป็นสัดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เอา อยากได้ของใหญ่มาเอาคู่นี่ เอาเบิ่งมุมนี้ครับพี่น้อง เออ นี่เบิ่งยืนเฮียงกัน ลูกของจัมโบ้ นอกตั้งดีครับผม นี่ ตัวงามดีนะครับ หลังแตกๆเปๆผู้ใดหาแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆหัวโล้นอยู่นะครับพี่น้อง
ใหญ่ครับบอกเลยตัวนี้คุ้มค่าครับ
ตัวจริงนี่ใหญ่หนาเด้อครับพี่น้องเด้อ
หนาตึบเลยหลังแตกนอกจับ
นี่
นอกใหญ่ครับ
หนอหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
พานง้อผู
นี่โอ้โหถึงเชือกหนอกบักใหญ่เดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่ชัดๆบัดนี้
นุ่ม
ลูกเห็นไปแล้ว
นุ่มกับงามครับ
นี่ตำหนิบ่มีหยังมันบ่ครับ
บ่มีครับผม
ตำหนิบ่มีหยังเด้อพี่น้องครับนี่ใหญ่ปานสั่ง
ดูกสวงขาทกขาถอนบ่มี
นี่นะครับจะให้เบิ้งเล็บเบิ้งชัดๆเลย
เล็บก็ดีครับ
ผู้ใดมักงัวใหญ่
ขาแข็งดีครับ
นะครับพี่น้อง งัวหัวโล้นนะครับเนาะ นี่แผ่นหลังนี่ย่างเปนะครับ อ่ะ นี่แหละตัวแรกเบอร์แรกชุดแรก นะครับเบิ้งเอา นี่
งัวตัวนี้งัวแม่ลูกครบนี่มันให้สลับตัวแรกเป็นตัวแม่
ตัวแรกเป็นตัวแม่ตัวผู้เอา
ตัวที่สองเป็นตัวผู้
ครับ
ตัวที่สามเป็นตัวแม่แล้วคันผสมไป ไปเบิ้งตัวที่สอง
เราไปเบิ้งเบอร์ที่2ครับเป็นลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่นี่กับแม่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องลูกตัวแม่นี่ย่างงามเลย เอาแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
155อยู่ดอก
155ได้เด้อครับ บัด
แม่แรก
เป็นงัวลูกแรก
ลูกแรกแม่แรก
ลูกเพิ่นลูกไอ้
ลูกจัมโบ้กันครับ
ลูกจัมโบ้คือกันจักเดือนแล้วครับนี่
ได้ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าๆนี่นะครับพี่น้องตัวยาวๆงามๆนะครับเนาะ
ลูกแม่
ลูกจัมโบ้ นี่นะครับเอาเบิ่งแม่กัน นะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องใช่ละ
ลูกงามครับลูกงามตัวนี้
นี่ลูกงาม
หลังแตกหลังไงดี
หลังแตกหลังใหญ่เปดีเอาเบิ่งแม่ก่อนนะครับแม่นี่บักใหญ่เลยเด้อครับเด้อแม่155ได้นะครับเนาะ155เอาเบิ่งชัดๆก่อนนะครับ นี่ ไปละ เดี๋ยวให้มันลูกกันมากกัน จิตไล่ลูก มาให้
เดี๋ยวไล่ลูกไปเบิ้งครับ
นี่นะครับลูกตัวแม่ผุนนะครับพี่น้องครับลูกอยู่ในคอกผุนมันแลนเด่นอยู่ นะครับเอาให้เบิ่งแม่ถ่า
เอาไปลูก
นะครับ มาลูกมาเร็ว อึ๊บเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ได้ละ
นี่นะ
อ่ะพี่ไปลูก
เดี๋ยว
พี่ไป ไป อ่ะ
ครับ
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้89,000กันครับ
คู่ละ89,000เด้อพี่น้องครับเลือกเอาคู่ใดนะครับ มักลูกผู้หรือลูกแม่
ขันเมาคู่นี่แม่ลูกชุดนี้ลดพิเศษให้เลย
ขันเมาสอง
ครบละ 85,000
ชุดละ85,000เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนะน้ำมึงลูกก่อน
ขันเมานี่
นี่ตัวลูกเพิ่นนะครับลูกตัวแม่ เสร็จละ
งามลูกงามครับ
งามนะครับ เอาจอดกันลูกเมื่อยไปเมื่อยไปลูก นี่เอา89,000นะครับคู่นี้พี่น้อง
ปานจบปูใส่กระด้ง
นี่ นะครับเด้อเอาหลัดมา
แม่ไง
เมียใหญ่เอาพี่น้องเห็นลูกบ่
สดดี
เดี๋ยวเด้อ นี่
ครับ
เดี๋ยวนะ
ทายพี่น้องมึงเต็มๆรถ
นี่ที่ท้ายให้จะชัด อ่ะ
หันผู้ใดบ่อิ่มใจน้ำใจก็มาเบิ่งอยู่คอกคักๆเลยครับ
นี่ ผู้ใดเบิ่งบ่ชัดบ่อิ่มใจอยากเห็นชัดๆมาเบิ่งอยู่หน้าคอกนี่ครับพี่น้องเอา 89,000 เห็นไป
ตัวใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ครับชุดนี้
ตัวจริงบักใหญ่เด้อครับพี่น้องลูกจัมโบ้ลูกตัวแม่ นี่
ลูกกับหลังแตก
หลังนี่แตก มันสู้เหยียบยังเหรอ
หลังแตกหลังไง
นี่หลังเปๆนะครับ นี่ นี่ อ่ะเบิ่งชัดๆมุมนี่ นะครับ นี่แหละ เบิ่งหลายๆมุมใส่กัน นี่ อยากได้ก็มาเบิ่งเอามาคู่ใดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะนี่เด้อ
เนี่ย
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง งัวสาวครับพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวผมโทรกลับ
งัวสาวกับสีบีอีกตัวหนึ่งอยู่ทางกำแพงหุ่นนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาพี่น้องมาคู่ใด คมใดนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นงัวสาวนะครับตัวต่อไป
แม่นหัวสาวพี่ชู
งัวสาวด้วยครับพี่น้องครับตัวแข็งแข็งตันตันนะครับพี่น้องมาเบิ่งว่าลูกพ่อใดมันจักเดือนแล้ว
งามแม่สาวเลยนี่ลูกอเมริกา779ครับ
ตัวนี้ลูกอเมริกา779ด้วยครับงัวจักเดือนแล้วครับนี่
งัว16 เดือนครับพร้อมผสม
งัว16 เดือนพร้อมผสมส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
145อยู่หรอครับ
เสื้อ45ได้เด้อพี่น้องครับเป็นงัวหัวโล้น เหตุให้แล้วพร้อมผสม16 เดือนตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป49,000นี่ครับ
ตัวนี้49,000เด้อครับตัวจริงนี่ตันหนาใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวอยากให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ
จับนอกดี
นี่เบิ่งแผ่นหลังปีๆนะครับ อ่ะ นี่49,000ต่อเอานะครับถ่ายบักนาวตัดเลยล่ะ ตัวนี้สวยๆนะครับ นี่ งัวอายุหน่อยๆนึงพี่น้องครับ นี่พั
16 เดือน
วหางใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆ
ติวงัวหน่อยครับ
นี่นะครับ
กินดีครับเชื่องตัวนี้
นี่เอาที่จะให้เบิ่งทางหน้า
ยกนะลูกยกนะ
นะครับ ยกได้ลูกเอาย่างยับไปยืนดีๆอึ๊บ
ธรรมดายกดีอย่างเดียว ยกดี
อ่ะ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ นี่ดันมันเข้าไปทางกำแพงกับอะไรมันเข้าไปไม่เคยยืนดี
ไปลูกไป
ไป
ยกดีๆกันนะ
นี่แหละนี่เบื้องหน้า
มันหูอย่างเดียว
เอาปล่อยเลยครับกัน ไปเลยไปเลยอ่ะ นี่แหละ49,000ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงงามๆก็มาเอานะครับพี่น้องครับ ตัวจริงนี่สวยนะครับพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหาดอกนะครับ ตัวนี้ใหญ่
ชุดนี้สวยครับชุดนี้
ชุดนี้มีแต่งามๆผู้ใดมาของงามมาเบิ่งเอาพี่น้อง เอา นี่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวยังมีแม่ลูกอยู่ในคอกอีกคู่หนึ่งนะครับได้เดี๋ยวสิออกมาให้เบิ่งครับ พี่น้องครับวันนี้ต่อไปก็สิเป็นแม่ลูกลูกโตแม่นะครับเด้ออีกคู่หนึ่งนะครับคู่นี้ก็สิราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้ให้เนาะ ตัวนี้ลูกพอได้ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกประมาณ2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ
ลูกประมาณ2 ถึง 3 เดือน
ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนครับ
ลูกพ่อใดครับ
จักบ่รู้เด้อครับนี่
อันนี้บ่รู้ว่าลูกพ่อใดเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าแม่เพิ่นแดงดีอยู่แล้วก็น่าจะลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ ลูกแรกท้องแรก
แม่ประมาณ 145 ได้อยู่มั้งพี่น้องครับ
145 บวกหมดแล้ว
145 บวกๆ โตใหญ่อยู่นะครับเนาะแดงดี
145 147 ไป
เออ นี่นะครับ เดี๋ยวสิถามคู่นี้ให้ แม่ท้องว่างเนาะครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้หมื่น โอ้ย 19,000 ว่าสิขาย 19,000 โปรโมชั่น เอา 19,500 เอา
คู่นี้นะ
แม่น โปรโมชั่นใส่สงกรานต์ให้พี่น้องไว้โลด
ผมยังย่านแล้วว่า 19,000 มันมีตำหนิหยังบ่ครับนี่
บ่มี รับประกันให้
บ่มีตำหนินะครับ แม่ลูกแรก 19,000
เอาเอง 19,500
ออกค่ารถเองเนาะ
แม่น
เออ ออกค่ารถเอาเลยพี่น้องครับ มันถืกบักคัก เราเอาไปขายต่อรถเพื่อจูงออกขมหัวได้กำไรแล้วล่ะคู่นี้
19,500 ได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
อันนี้แม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ
ลูกตัวแม่
แม่สดตัวใหญ่พร้อมนะครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
คุณตาฟาร์มสัมมนาคุณให้
คุณต้าฟาร์มของสัมมนาคุณให้นะครับพี่น้องครับ 19,000 เออ คันเหมาหมดนี่ก็แถมเราเพียงคู่นี่ไหม คันเดียวปานนั้นไหม
มันแถมบ่ได้
แถมบ่ทันได้พี่น้อง
สองคู่นั่นมันแพงเลย
นี่นะครับพี่น้อง
ลดแล้วนั่น
19,000 นะครับ คู่นี้แม่ลูกตัวแม่ ว่าลูกแรกบ่มีตำหนิ
แม่น
นี่ แม่บ่ปานบ่ด่างดอก เอาเบิ่งทายางนะครับ
งัวแม่ลูกคมนี่ พี่บุญชูเชื่อบ่
ครับ
แม่นี่แต่ท้องแรกนี่ซื้อมา 250,000
แม่น 250,000 แท้ๆ
ซื้อมา 250,000 นะ
รุ่นนี่
แม่นั่นซื้อมา 140,000 นั่น
ครับ
ตอนมันท้อง
แม่นสมัยตะกี้เนาะพี่น้องครับ
แม่น
อ่ะ นี่เดี๋ยวเบิ่งข้างซ้ายของแม่นะครับ อ่ะ
อันนี้งัวเขาเจ้ามาเปลี่ยนกันเลยได้ มันเลยได้ถืกครับ
โอ้ อันนี้เงินงัวเพิ่นเอามาเปลี่ยนนะครับพี่น้อง
เลยสัมมนาคุณให้ลูกค้า
ก็ถือว่าสัมมนาคุณได้เด้อพี่น้องครับ คู่นี้ ให้โทรไว้ได้ก่อนนะครับเนาะ
19,000 19,500 ไป 19,500 บ่ให้ต่อดอก ให้พี่น้องไปเลี้ยงซะ
ไผ
ผู้ใดมีเงิน 20,000 ก็จ้างรถมาจัก 500 ก็ได้แล้ว
ครับ อ่ะ ผู้ใดมักของงามๆ ก็เอาหมู่นั่นครับพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ ไผเห็นบ่ทันได้ชัดลูกของแม่นั่นมันแล่นเนาะครับเมื่อกี้
งามลูก
ตัวนี้งามเด้อครับพี่น้อง เอากินนมแล้วผู้ใดย่านว่าเป็นลูกมันบ่นั่น
เออ บ่แม่นผู้ใดย่านบ่แม่นแม่ลูกน่ะ เบิ่งนม นั่นล่ะ เบิ่งดูนมมันน่ะ
นี่นะครับ กินนม
ย่านมาสวม ย่านมาสวมมันน่ะ
เออ
เบิ่งเลย
นี่นะครับ นี่ เอา นี่แหละ จากคุณต้าฟาร์มของใหญ่ๆ มีมาให้นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ